สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามคาดไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีเรื่องวุ่นๆหลายต่อหลายประการเลยนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องของฟิล์มรัฐภูมิครับท่านอดีตเคยอยู่เพื่อไทยนะเนี่ยอดีตเคยอยู่พรรคสุดารัตน์นะครับท่านผู้ชมอดีตเคยอยู่พรรคชัดเตาปูนและเป็นอย่างไรต่อจ้าเฮ้ยปัจจุบันนี้ไปอยู่พลังประชารัฐนะครับท่านผู้ชมและเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยโดยตอนนี้ครับท่าน โอ้ยเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมหลังจากมีประเด็นข่าวครับท่านเฉาโชมไม่หยุดหย่อนหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจหลังจากฟิล์มรัฐภูมินะครับท่านผู้ชมหรือไม่นะเนี่ยปมคลิปเสียงอะไรว่า20 ล้านนะครับท่านผู้ชมโดยต้องเกริ่นก่อนครับท่านวันนี้หนุ่มกรรชัยนะครับท่านผู้ชมพี่หนุ่มกรรชัยเดือดเป็นพิเศษกันเลยทีเดียวนั้นเนี่ยหลังจากเจ้าตัวครับท่านได้ออกมาเปิดนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยมันมีคนไปแอบอ้างผมว่าเฮ้ยเป็นนักร้องคนหนึ่งนะครับแต่เป็นนักร้องเรียนนะครับท่านผู้ชมซึ่งก็เป็นผู้หญิงอะไรประมาณนี้เฮ้ยกับดาราศิลปินนักร้องคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นนักร้องจริงๆนะครับท่านมีการนะเนี่ยเหมือนกับว่ามีลักษณะจะไปตบทรัพย์หรือไม่นะครับท่านผู้ชมสำหรับพวกบอสดิไอคอนทั้งหลายอะไรประมาณนี้เพื่อที่จะมาออกรายการโหนกระแสช่วยฟอกขาวให้หรือเปล่านะครับท่านแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าโอ้ยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมพลวันพลเกไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหนุ่มกรรชัยเดือดลั่นครับท่านบอกว่าเนี่ยพฤติการเช่นนี้จังไรเหลือเกินนะครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อฟิล์มรัฐภูมินะครับท่านผู้ชมก็คือบุคคลในข่าวครับท่านหลังจากไปออกรายการข่าวช่อง8นั้นเนี่ยเคลียร์ที่แรกยอมรับครับท่านเป็นคลิปเสียงจริงนะเนี่ยหลังจากหนุ่มกรรชัยเปิดนะครับท่านผู้ชมในโหนไม่ใช่ในเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับท่านแต่เปิดบางช่วงบางตอนนั้นเนี่ยแล้วคลิปเต็มมันนานขนาดไหนวะ29 นาทีนะครับท่านผู้ชมโดยได้มีการต่อสายนะครับท่านสำหรับไอ้ผู้หญิงที่เป็นนักร้องอะไรประมาณนี้นักร้องเรียนแล้วเป็นอย่างไรต่อเฮ้ยได้มีการต่อสายมาหาฟิล์มรัฐภูมิหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็บอสปันของดีไอคอนบอกว่าเนี่ยบอสปันว่าเฮ้ยถ้าเกิดอยากบอกไปออกโหนกระแสนั้นเนี่ยจ่ายมา20 ล้านอะไรประมาณนี้เดี๋ยวพี่หนุ่มก็จะช่วยพูดให้ดีขึ้นเฮ้ยอะไรแล้วมันจะเป็นอย่างไรต่อจ้าทีนี้ก็วายป่วงนะครับท่านผู้ชมยอมรับแล้วว่าเฮ้ยฟิล์มรัฐภูมิครับท่านรับแล้วนะเนี่ยยอมรับเป็นคลิปเสียงจริงของตัวเองเขาหาว่าผมตบทรัพย์นะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะมีการตัดต่อหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ฟิล์มรัฐภูมิครับท่านตั้งโต๊ะแถลงนั้นเนี่ยกรณีคลิปเสียงครับท่านที่เป็นที่ฉาวโฉ่อยู่ตอนนี้ปมว่า20 ล้านบาทมาออกโหนกระแสหรือไม่กรณีคลิปเสียงที่พูดกับบรรดาบอสดิไอคอนมีการพูดถึงเงิน20 ล้านอ้างชื่อหนุ่มกรรชัยนะเนี่ยแล้วก็จะพาไปออกโหนกระแส20 ล้านบาทนะครับท่านผู้ชมยืนยันไม่ใช่การรีดทรัพย์แล้วเป็นการอะไรจ้าบอกว่าเนี่ยเขาจ้างมาให้ทำ PR นะครับท่านผู้ชมโปรโมทเพียงแค่การเสนอแผน PR โปรโมทเท่านั้นและเงิน20 ล้านก็เป็นฝ่ายที่เขาเสนอว่ามีงบเท่านี้ผมไม่ได้เป็นคนพูดนะครับท่านผู้ชมแล้วก็บอกต่อขอโทษพี่หนุ่มกรรชัยนะเนี่ยที่ฟิล์มรัฐภูมิเอาชื่อไปแอบอ้างอะไรประมาณนี้แค่หวังจะขายงานให้ได้ไม่ได้มีเจตนาที่จะเอาชื่อไปตบทรัพย์ใครทั้งสิ้นอะไรประมาณนี้เป็นอย่างไรต่อจ้าพี่หนุ่มกรรชัยโล่ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้ยเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรวะเนี่ยก็ไม่อาจบอกได้ครับท่านแล้วพลังประชารัฐเป็นอย่างไรต่อล่ะเนี่ยหลังจากที่ฟิล์มรัฐภูมินะครับท่านผู้ชมเคยอยู่หลายพรรคเหลือเกินกันเลยทีเดียวไม่รู้ว่าเพื่อไทยก่อนนะครับท่านแล้วก็ย้ายลาออกไปนะเนี่ยไปอยู่กับคุณหญิงสุดารัตน์แล้วก็ลาออกไปอยู่กับชัดเตาปูน 3 อย่างนี้สลับกันเอาเองนะครับท่านผู้ชมจำไม่ได้เว้ยเฮ้ยมันหลายโบทเหลือเกินครับท่านหลายพรรคไม่หยุดยั้งนั่นเนี่ยแล้วก็ตอนนี้ล่ะจ้าไปอยู่กับพลังประชารัฐเว้ยเฮ้ยพลังประชารัฐตอนนี้ไม่เอาแล้วครับท่านชิงแล้วเว้ยเฮ้ยพลังประชารัฐยืนยันนะเนี่ยไม่เกี่ยวฟิล์มรัฐภูมิครับท่านแจงลั่นฟิล์มรัฐภูมินะเนี่ยเอ้ยไม่มีกิจกรรมกับพรรคมานานแล้วคาดใช้เวลา 2-3 วันตรวจสอบนะครับท่านประเด็นที่มีออกมาอะไรประมาณนี้โอ้ยก็ไม่ที่ทัวร์ลงอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านขนาดตอนนี้นะเนี่ยทนายตั้มเป็นอย่างไรบ้างจ้าเฮ้ยน่าจะจบไม่สวยนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้มีการถามไถ่ครับท่านเฮ้ยผู้กำกับโจ้ตอนนี้นะเนี่ยอยู่เรือนจำเดียวกันหรือเปล่าผู้กำกับโจ้นะครับท่านผู้ชมถ้าผมจำไม่ผิดนะเนี่ยรู้สึกว่าศาลชั้นต้นตัดสินออกมาแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าไม่มีการอุทธรณ์ต่อนะครับท่านเพราะอะไรจ้าเนี่ยไม่สู้ต่อเฮ้ยพอถ้าเกิดรับเลยนะครับท่านผู้ชมเป็นนักโทษเด็ดขาดนชเต็มตัวอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดมีอภัยโทษมาก็จะได้รับนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดสมมติต่อสู้คดีไปอีก5 ปี 10 ปีอะไรประมาณนี้อภัยโทษก็ยังไม่ได้เป็นอย่างไรต่อถึงคิวทนายตั้มครับท่านตอนนี้นะเนี่ยราชทัณฑ์ครับท่านวันทนายตั้มนะเนี่ยจะเผชิญเหล่าอลีไว้ห้อยสั่งเฝ้าระวังทนายตั้มอะไรประมาณนี้วันเกรงว่าจะเจอโจทย์หรือว่าคู่อลีนะครับท่านผู้ชมซ้ำนั้นเนี่ยเร่งสอบการแทงกันดับในเรือนจำมีนบุรีอะไรประมาณนี้โอ้ยก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ดูท่าว่าจะน่าจะอยู่ยาวถามอยู่ยาวที่ไหนวะเนี่ยยาวลูกหยีครับท่านผู้ชมกราบหรือเปล่าไม่น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมอยู่ในหลังยาวหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็ไม่อาจแน่ใจแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านปัญหายังไม่จบนะครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งนับศพทหารไม่ใช่อันนั้นมันเรื่องรบนะครับท่านผู้ชมเรื่องสงครามเฮ้ยสนธิลิ้มทองกุลนะครับท่านผู้ชมกับจุกรูเดชาครับท่านหยีหิ้วอะไรประมาณนี้หลังจากตอนนี้นะครับท่านเจ็ดประจันบานตอนนี้นะเนี่ยอาจจะเป็นแค่ชื่อหนังนะครับท่านผู้ชมแต่สองคนนี้ล่ะจ้าอุ้ยตอนนี้ฉากกันไปฉากกันมานะครับท่านผู้ชมตอนนี้ลามไปยันสื่อท็อปนิวแล้วครับท่านแล้วก็ช่องวันอะไรประมาณนี้ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะเนี่ยถามทำไมล่ะจ้าสนธิลิ้มทองกุลครับท่านเตรียมเล็งฟ้องนะเนี่ยทนายจุกรูเดชาหยีหิ้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ช่องวันครับท่านแล้วก็ช่องท็อปนิวอะไรประมาณนี้เฮ้ยพร้อมกับบอกว่าเนี่ยสาเหตุทำไมที่ผมต้องฟ้องช่องวันแล้วก็ฟ้องท็อปนิวจ่อนะครับท่านผู้ชมเตรียมจะฟ้องอะไรประมาณนี้บอกว่าเนี่ยท็อปนิวก็เหมือนกันนะเนี่ยผมจำเป็นต้องฟ้องถามจำเป็นเพราะอะไรจ้าลุงสนธิเนี่ยเพราะว่าคุณนั้นเนี่ยเป็นเครื่องมือของทนายเดชาเพราะอะไรจ้าเฮ้ยมีการโพสต์คลิปนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยทนายเดชาแฉสนธิจุดๆเงินอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมพันกว่าล้านแล้วเกิดอะไรขึ้นทีนี้เฮ้ยมีการพาดหัวข่าวแบบนี้นะเนี่ยสนธิก็เดือดนะครับท่านผู้ชมแบบนี้นะเนี่ยคุณเท่ากับว่าเป็นอะไรวะเนี่ยเฮ้ยใช้ทนายเดชาเป็นปากเป็นเสียงโปรโมทหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ฝากถึงคุณกนกด้วยนะเนี่ยช่องของคุณคุณก็เคยมาบ้านผมแล้วทำไมวันนี้เป็นแบบนี้อะไรประมาณนี้โอ้ยอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะจบผืนนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่คุณกนกครับท่านเคยออกมาแจงนะเนี่ยเมื่อปี 67 นี้เลยครับท่านแต่เป็นเดือนกุมภาพันธ์นะเนี่ยกนกแจงสาเหตุท็อปนิวต้องถอดถอนรายการสถาบันทิศทางไทยออกนะเนี่ยเหตุขายโฆษณา ไม่ได้ตลอด3ปีอะไรประมาณนี้เรื่องนี้ก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยทนายเดชาครับท่านได้ออกมาถามลั่นเลยนั่นเนี่ยสนธิเป็นใครนะเนี่ยทำไมผมต้องกลัวแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าสนธิเปิดแผลต่อครับท่านไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เฮ้ยทนายเดชาตอบหน่อยว่าเฮ้ยสนธิโผล่ถามเดชารู้ไหมใครตบทรัพย์ผู้กำกับโจ้10 ล้านบาท ขุดสนั่นลั่นทุ่งสนธิขุดถามเดชาครับท่านรู้หรือไม่นั่นเนี่ยใครตบทรัพย์ผู้กำกับโจ้20 ล้านซ้ำร้ายครับท่านสนธิลิ้มทองกุลนั่นเนี่ยเตรียมจะบุกไปเรือนจำครับท่านเรื่องนี้ไม่ยากเดี๋ยวผมจะเข้าเรือนจำไปให้รู้แล้วรู้รอดนะเนี่ยไปเยี่ยมผู้กำกับโจ้ในคุกแล้วก็จะถามว่าอะไรจ้าถามว่าใครนะเนี่ยที่ เงิน10 ล้านอะไรประมาณนี้นะเนี่ยแลกกับการไม่เปิดคลิปนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่าจะจบลงอย่างไรครับท่านแต่ที่แน่ๆแต่เดี๋ยวจะมีเรื่องของม็อบกระพีนะครับท่านผู้ชมคนมีน้อยยิ่งกว่าคนคอยรถเมล์ตอนนี้ออกมาชักธงลบอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วมันชักธงลบมากี่วันแล้วจ้าแม่มึงตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับท่านถ้าเกิดจำไม่ผิดก็ประมาณเดือนนี้ที่มันมาแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าบอกประชาชนทั้งหลายเตรียมรองเท้าผ้าใบให้พร้อมแล้วมาฟางใส่หัวพวกมันหรือเปล่ายังไม่ใช่นะครับท่านแต่ที่แน่ๆอันนี้ใช่แน่นอนกันเลยทีเดียวเพราะคือสินค้าครับท่านปลาเกล็ดขาวอบกรอบนะครับท่านผู้ชมกินกับอะไรก็อร่อยสั่งซื้อกันเข้ามาได้ครับท่านลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีลูกพรุนนะครับท่านผู้ชม500 กรัม200 บาทครับท่านกล้วยหอมอบธรรมชาติ150 บาทขนุนทอดนะครับท่านผู้ชมมีหลากหลายครับท่านถั่วตุ๊บตับไม่ได้โฆษณาหลายวันนะเนี่ยถุงละ100นะครับท่านผู้ชมโอ้ยขอบคุณอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านเพียงแค่ add ไลน์ Nut View ช็อปสั่งซื้อกันเข้ามาได้เอ้ยแล้วจะยังไงต่อว่ากูอ้อเรื่องม็อบคปทนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มีความอดทนเป็นเลิศนะครับท่านผู้ชมปากเป็นเอกเลขเป็นโทโบราณว่าหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่แต่ละคนนั้นเนี่ยที่ขึ้นเวทีปราศัยคปทเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะดูสภาพไม่ได้นะครับท่านผู้ชมมองยังไงก็ไม่มีเสน่ห์นะเนี่ยน่าจะหาคนที่มีเสน่ห์มาหน่อยอะไรประมาณนี้ถามใครว่ามีเสน่ห์อยากจะพูดเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่พูดไม่ได้ครับท่านเพราะอะไรจ๊ะไม่รู้เหมือนกันครับท่าน แต่นี้เอาคปทก่อนเว้ยเฮ้ยไม่ต้องไปคปอื่นนะครับท่านผู้ชมหลังจากอ้างตนแล้วเนี่ยเป็นนักศึกษาปฏิรูปประเทศอะไรสักอย่างหนึ่งใบหน้าใบตาแต่ละคนละจ้าน่าจะเกษียณจากการเป็นนักศึกษานะครับท่านผู้ชมควรจะรีบสึกไปได้เลยนะเนี่ยเอ้ยคปทคุยโวโตลั่นเว้ยเฮ้ยเสลอไม่หยุดยั้งโวลั่นว่าชักธงลบแล้วเนี่ยนัดประชาชนบุกอะไรวะเนี่ยปปชจี้คดีเทวดาป่วยทิพย์นะครับท่านผู้ชมว้ายตายแล้วตายแล้วเพิ่งรู้นะเนี่ยเทวดาป่วยทิพย์เฮ้ยทักษิณชินวัตรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้โดยผมนะครับท่านอันนี้สารภาพตามตรงเลยถามสารภาพเรื่องอะไรผมไม่เคยเชื่อนะครับท่านว่าทักษิณชินวัตรป่วยจริงนะเนี่ยตอนที่กลับมาแล้วก็เป็นอย่างไรต่อตอนที่ไปอยู่ชั้น14อะไรประมาณนี้ผมก็เชื่อไม่ได้ป่วยอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวแล้วเป็นอย่างไรจ้า มันอยู่ในไอ้นี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่ใช่มันนี่นะครับท่านมันอยู่ในดิวอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าผมก็ไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยหอนเห่ามาจะปีนึงแล้วเว้ยเฮ้ยสำหรับไอ้พวกบรรดาไอ้ เล่นงานช่อง10อะไรวะชั้น14นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็รอเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเฮ้ยไหนวะเนี่ยคลิปลับชั้น14ตอนนี้ลับไปไหนแล้วนะเนี่ยตอนนี้ลับจนหาไม่เจอแล้วนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ตอนนี้ครับท่านโอ้ยกาลีบ้านกาลีเมืองหรือเปล่าประชาชนขนานนามาแบบนี้ผมก็อยากจะเดินไปห้ามอีกแล้วนะเนี่ยอย่าไปเรียกม็อบคปทว่าเป็นม็อบควายขวางประเทศนะมันใช่เอ้ยไม่ใช่โอ้ยตายแล้วครูถอนคำพูดครับท่านหน้าเดิมหน้าเก่านะเนี่ยแล้วก็หน้าเสียด้วยนะครับท่านผู้ชมหน้าอยู่แบบเนี้ย ยังทำได้ไม่เหมือนแต่ว่าโชว์ก่อนครับท่านผมเป็นพวกชอบโชว์นะเนี่ยเหมือนหิวแสงเหมือนพี่เดหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจเตรียมชักธงรบไว้เฮ้ยโดยประชาชนทั้งใดนะเนี่ยถามทำไมอีกแล้วมีรองเท้าผ้าใบนะครับท่านผู้ชมแล้วถ้าไม่มีอ่ะถ้าไม่มีไม่รู้นะครับท่านถ้าไม่มีก็เดินตีนแตกเดินตีนแตกแดกปากมันไปก่อนครับท่านใช้มอเตอร์ตีนก็ได้นะเนี่ยยามา9หรือว่า Honda Walk คปทเหิมหนักไว้เฮ้ยชักธงรบแล้วเนี่ยนัดมวลชนใส่รองเท้าผ้าใบเตรียมบุกปปชจี้คดีเทวดาป่วยทิพย์ชั้น14 13 พฤศจิกายนนี้แล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมจ๊ะโอ้โหยังไม่ทันจะเปิดเลยนะครับท่านผู้ชมมันหมดแล้วครับท่านไปติดตามเรื่องที่ปปชเทวดาป่วยทิพย์ต้องเอาความจริงออกมาทั้งหมดแล้วมีอะไรต่อไหมจ๊ะชิบหายนะครับท่านผู้ชมข่าวอะไรกันวะเนี่ยมันจบเพียงแค่นี้ครับท่าน ชักธงรบเพื่อต่อสู้กับระบอบชินวัตรห้ามถอดใจแล้วก็มีเครื่องหมาย OY ไม่รู้คืออะไรนะครับท่านผู้ชมใส่รองเท้าผ้าใบเดินไปให้ใจถึงที่สุดนะเนี่ยวันพุธที่13พฤศจิกายน67นี้เวลา 10 นาฬิกาอันนี้ก็แจ้งแถลงไขให้มันนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยคปทถ้าเกิดสมมติรอบนี้มึงคนน้อยอีกนะเนี่ยต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะถามทำไมล่ะจ๊ะเนี่ยเฮ้ยผมอุตส่าห์นะครับท่านผู้ชมอุตส่าห์นะเนี่ยโปรโมทให้พวกมันฟรีๆนะครับท่านเงินสักบาทนึงก็ไม่ได้เก็บนะเนี่ยแล้วเป็นอย่างไรต่อถ้าเกิดคนน้อยนะเนี่ยขายขี้หน้านะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมต้องเตรียมอีกแล้วถามเตรียมอะไรเตรียมปี๊บนะครับท่านผู้ชมเอาไว้คุมหัวถามให้ม็อบคุมหัวหรือเปล่าไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมผมอ่านข่าวไปแล้วเนี่ยอ่านไปอ่านมาเรื่องเกี่ยวกับม็อบอะไรประมาณนี้อ่านไปอ่านมาเริ่มจะแล้วครับท่านถามเริ่มอะไรเริ่มจะอายตัวเองนะครับท่านผู้ชมกูมานั่งแพร่มนั่งพลาดกับข่าวแบบนี้ได้อย่างไรวะเนี่ยแล้วมันจะมีการประสบความสำเร็จไหมจ๊ะไม่มีนะครับท่านผู้ชมอันนี้ฟันธงได้ตรงนี้เลยครับท่านคปทมึงก็เป็นม็อบข้างถนนต่อไปนะสมควรเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะเนี่ยส่วนตอนนี้ขอซาวเสียงหน่อยครับท่านตอนนี้ไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะอะไรนะเนี่ยหลังจากเปิดไปเจอช่องนั้นช่องนี้นะครับท่านผู้ชมหลายช่องเลยครับท่านที่ผมเข้าไปสำรวจนะเนี่ยเฮ้ยเรื่องเดชากับสนธิลิ้มทองกุลนะเนี่ยทำไมประชาชนหลายภาคส่วนนะครับท่านผู้ชมนับเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ก็เยอะกว่าอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวในช่องคอมเมนต์ส่วนใหญ่นะเนี่ยพี่เดเตรียมโดนนะเนี่ยเฮ้ยพี่เดจัดสนธิลิ้มทองกุลหน่อยอะไรประมาณนี้เพียงเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเนี่ยสนธิลิ้มทองกุลคุณช่วยหน่อยได้ไหมนะเนี่ยช่วยสยบทนายจุกรูจุกรูนะเนี่ยให้หายจุกรูอะไรประมาณนี้ เหมือนกับประมาณว่าทัวร์ลงทนายเดชานะครับท่านผู้ชมบอกทนายเดชานะเนี่ยหลักการก็ไม่ค่อยมีหรือไม่นะเนี่ยหางไปทางนั้นหัวไปทางนี้อะไรประมาณนี้อันนี้มากระแสดีกูก็เชียร์แล้วแล้วเป็นอย่างไรพอกระแสตกก็ติดห่างตีตัวออกห่างอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมผมเห็นแล้วปวดใจเหลือเกินแต่ทนายเดชาเขาลั่นมาครับท่านใครมีปัญหากับผมนะเนี่ยแต่ว่าไม่ใช่สื่ออาวุโสนะครับท่านผู้ชมใครมีปัญหาอะไรกับผมนะเนี่ยด่าผมมาได้เลยนะเนี่ยจะล่อด่าจุดๆบิดามารดาอะไรก็ไอ้นั้นได้แต่อย่าไปด่าสุนัขเขาอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวหมา2ตัวที่ชื่อไอ้เฮงไอ้ไลอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าโอ้ยทีนี้สนธิเตรียมเปิดนะครับท่านผู้ชมนะเนี่ยเตรียมจะไปเยี่ยมผู้กำกับโจ้ถึงในคุกกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากที่มีกระแสข่าวมานะเนี่ยอันนี้เป็นคำอ้างนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ไม่ยากนะเนี่ยหลังจากมีข่าวเข้าหูนะเนี่ยสนธิลิ้มทองกุลก็ถามเดชาจุกกู้นะเนี่ยรู้หรือไม่หลังจากมีคนมาบอกอะไรประมาณนี้มีใครคนหนึ่งไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยว่าตบทรัพย์ผู้กำกับโจ้10 ล้านบาท แลกกับการอะไรจ้าแลกกับการไม่ปล่อยคลิปนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ผมไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลยแล้วมึงเสือกอะไรกับเขาวันเนี่ยมันเป็นข่าวก็ต้องเอามาพูดนะครับท่านผู้ชมโดยข่าวดีเปลี่ยนออกครับท่านข่าวกระจอกเปลี่ยนเข้าหรือเปล่าไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมข่าวดีเสียตังค์ครับท่านข่าวระยำทำให้ฟรีหรือไม่อันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมท้าสนธิรีบฟ้องนะเนี่ยอยากจะลองนอนคุกก็ได้มีประชาชนทั้งหลายแห่ถามผมมาไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเฮ้ยน้องนัทขยันอยากจะไปนอนแล้วเหรอวะเนี่ยบอกไม่ใช่เว้ยเฮ้ยทนายเดชานะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นหน้าปกคลิปของเมื่อวานครับท่านฟ้องมาเลยนะเนี่ยอะไรประมาณนี้เอ้ยก็ไม่รู้ว่าเต็มรูปประโยคนี้หรือเปล่านะครับท่านเพราะผมเติมหรือไม่ไว้ข้างหลังท้าสนธิรีบฟ้องหน่อยนะเนี่ยอยากจะลองนอนคุกแต่ไม่ใช่ทางนี้นะเว้ยเฮ้ยถามทางไหนเนี่ยเป็นที่จุกรูยีหิ้วได้เลยสนธิไม่ทนเว้ยเฮ้ยลุยฟ้องคนกล่าวหาโดยก็ได้ออกมาลั่นนะครับท่านผู้ชมใครฉากว่าตัวเขาเองเนี่ยโกงอะไรประมาณนี้โกงธนาคารเป็นอย่างไรต่อเตรียมฟ้องนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ประสบปัญหาคลากระสังเลยครับท่านช่องอะไรว่าช่องท็อปนิวนะครับท่านผู้ชมสนธิลิ้มก็เอ่ยมาแบบนี้ไม่รู้จะเคลียร์กันได้หรือไม่เฮ้ยแต่อีกมุมหนึ่งผมก็มองนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเขาเป็นสื่อเขาก็ต้องเสนอหรือเปล่าวะเนี่ยแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าเฮ้ยแกคงคิดว่าประมาณเหมือนกับว่าเนี่ยมายืมปากทนายเดชามาด่าเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้มาแทรกค่าหรือไม่นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับท่านเกือบไปแล้วนะครับท่านถามเกือบอะไรจ้ะเนี่ยโดยผมไปแคปมาจากใน YouTube นะครับท่านผู้ชมปุ๊บสำหรับข่าวที่เกี่ยวกับทนายเดชาอะไรประมาณนี้ที่ของช่องท็อปนิวแล้วก็เป็นอย่างไรต่อเกือบจะโชว์แล้วนะครับท่านผู้ชมวันนั้นนึกยังไงไม่รู้ว่าเฮ้ยกูอย่าโชว์ดีกว่าวันนี้เป็นอย่างไรต่อโอ้ยมันงั้นบรรลัยชาติเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้ฟิล์มรัฐภูมิจะเป็นอย่างไรต่อไปหลังจากที่เมื่อไม่กี่เดือนก่อนนะครับท่านผู้ชมหรือว่าปีที่แล้วอะไรประมาณนี้ออกมาซัดรัฐบาลอย่างไม่หยุดยั้งเกินเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยสมัยเศรษฐาทวีสินออกมาซัดหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่ช่วงเลือกตั้งช่วงหาเสียงนะเนี่ยเฮ้ยดิจิตอลวอลเล็ตเชื่อเหลือเกินนะเนี่ยว่าไม่ได้แจกหรือว่าไม่มีทางทำสำเร็จหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ว่ะไหมสิริกัญญาตอนนี้ก็ดูเงียบไปนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าจะโผล่ออกมาแล้วนะเนี่ยไม่รู้ว่าเรื่องอะไรแต่ว่าฟิล์มรัฐภูมิก่อนครับท่าน เฮ้ยแล้วตอนนี้นั้นเนี่ยมาทำให้พลังประชารัฐนั้นเนี่ยต้องเดือดร้อนอีกแล้วหลังจากเพิ่งมีปัญหาคาราคาซังนะครับท่านผู้ชมลูกรักประวิตร ไอ้อ๋อไอ้ไพบูลย์ไอ้สามารถมันทิ้งกูไปแล้วเหรอเรียกมันกลับมาแล้วไพบูลย์ตอบว่าอย่างไรว่าเรียกมาทำหาอะไรวะเนี่ยพรรคมึงจะไปไม่รอดแล้วนะเว้ยเฮ้ยประวิตรมีหรือไม่ไม่มีนะแล้วมึงพูดทำไมพูดให้รู้ว่าไม่มีนะครับท่านผู้ชมโอ้ยตายแล้วตายแล้ว แล้วจะทำผือต่อเอ้ยอันนี้ก็ยุ่งยากนะครับท่านผู้ชมมวยข้ามรุ่นเดชาสนธินั่นเนี่ยจะจบลงแบบใดเว้ยเฮ้ยแล้วก็เป็นอย่างไรต่อจ้าพิธีกรหมาแก่แมวสาวนะครับท่านผู้ชมทนายเอกมหาสวัยมหาสวรรค์นั่นเนี่ยได้ถามเฮ้ยแล้วคุณไม่กลัวเหรอเนี่ยคุณสนธินั่นเนี่ยอะไรประมาณนี้ทำไมผมต้องกลัวด้วยนะเนี่ยเกิดมาชั่วพ่ออะไรวะเกิดมาชั่วนาตาปีผมไม่เคยกลัวนายสนธิอะไรประมาณนี้เลยแล้วก็นายสนธินั้นเนี่ยมาโหนผมดังหรือเปล่าอันนี้เดชาพูดนะครับท่านบอกว่าเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยต่อไปนี้จะลั่นว่าจะไม่พูดถึงตัวเขาเองแล้วอะไรประมาณนี้สำหรับสนธิลิ้มทองกุลจะไม่พูดถึงทนายเดชาแล้วพิธีกรถามเชื่อหรือไม่ทนายเดชาบอกไม่เชื่อนะเนี่ยโดยเดชาครับท่านทนายเดชานั้นเนี่ยได้อ้างสนธิลิ้มทองกุลแล้วเนี่ยยอดวิวเขาน้อยนะการทำช่องของเขาอ่ะยอดวิวเขาไม่เยอะเลยแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างตอนนี้เยอะแล้วนะเนี่ยเพราะว่ามาทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องผมอะไรประมาณนี้เห็นไหมเนี่ยตัวผมมีราคาแล้วก็ผมก็เริ่มรู้แล้วนะครับท่านผู้ชมทำไมประชาชนหลายภาคส่วนครับท่านรู้สึกว่าจะ ทัวร์ลงทนายเดชานะครับท่านผู้ชมคงจะแบบมันหน้าอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านขณะเดียวกันนะเนี่ยตอนนี้โวยกันให้วุ่นนะครับท่านผู้ชมกลุ่มต้านทักษิณครับท่านหลังจากที่ตอนนี้กุมภาวาปีจัดใหญ่ว่าเฮ้ยเตรียมเก้าอี้หมื่นตัวกันเลยทีเดียวรอประชาชนแห่ฟังทักษิณชินวัตรขึ้นเวทีปราศัยช่วยหาเสียงอะไรประมาณนี้เฮ้ยแล้วก็มีคนดิ้นนะครับท่านผู้ชมเนี่ยทักษิณแน่จริงใช่หรือไม่ถามยังไงต่อหากูยังไม่เคยสแยะปากไปถึงมึงเลยนะเลยมันมีคนบางคนนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยทักษิณมาดีเบตกับพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไหมอะไรประมาณนี้แล้วจะต้องไปดีเบตไหมจ๊ะเฮ้ยถ้าเกิดจะดีเบตหรือไม่ดีเบตนี่มันก็ไม่ใช่เรื่องของผมนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรต่อผมเลยไม่ได้ไปเสือกนะครับท่านแต่ถ้าเกิดมาดีเบตก็ดีอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะมีสื่อบางสื่อรับไม่ได้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้นะเนี่ยนั่งอยู่กับบ้านจีบปากจีบคอครับท่านซัดอย่างนั้นซัดอย่างนี้จนตอนนี้แม่มึงที่ไปแทบจะไม่มีแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าทีนี้นะครับท่านผู้ชมสนธิยานชื่อฤทัยในธรรมไม่ใช่อันนั้นเตรียมจะไปร่วมม็อบอะไรกับจตุพรหรือเปล่าไม่อาจบอกได้สนธิยาสวัสดีครับท่านโผล่ยื่นศาลรัฐธรรมนูญนะครับท่านผู้ชมปมประเด็นที่ว่า7พรรคร่วมนั้นเนี่ยไปบ้านทักษิณชินวัตรที่บ้านจันทร์ส่องหล้าแล้วก็เจ้าทักษิณความผิดหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะเนี่ยปมประเด็นที่ว่าไปกินมาม่าที่บ้านจันทร์ส่องหล้าอะไรประมาณนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรต้องเติมหรือไม่วะรู้สึกว่าได้ยินมาประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากได้ยินเป็นอย่างไรต่อผมก็นั่งงงครับท่าน โอ้ยหอกหักสักกระเบือนี่มันไม่มีเรื่องจะเล่นแล้วเหรอวะเนี่ยแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปโดยตอนนี้รู้สึกว่าศาลรัฐธรรมนูญรับแล้วนะครับท่านผู้ชมเรื่องที่ว่าเพื่อไทยแล้วก็ทักษิณนั่นเนี่ยอะไรว่าครอบงำหรือเปล่าแล้วจะมีปัญหาอะไรไหมจ๊ะไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมประเทศไทยนี้ไม่มีอะไรแน่นอนครับท่านเฮ้ยแล้วถ้าเกิดสมมตินายกอิงหลุดละเนี่ยใช่ นักฟันธงเคยออกมาลั่นนะครับท่านผู้ชมทักษิณชินวัตรจะต้องจบแล้วนะเนี่ยในเดือนเกิดเดือนนี้เลยเดือนเกิดของผมใครจบละจ๊ะทักษิณแล้วจะเป็นอย่างไรต่ออุ๊งอิ๊งก็จะจบนะครับท่านผู้ชมประมาณช่วงตรุษจีนครับท่านแล้วถ้าเกิดไม่จบล่ะไม่จบก็ต่อเวลาไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมยิ่งกว่าต่อเวลาโกลเด้นโกอีกครับท่านต่อไปเรื่อยๆนะเนี่ยวันนี้ถ่ายผิดเดือนนี้ถ่ายผิดก็ไปถ่ายเดือนหน้าใหม่ไม่ต้องเปลี่ยนเนื้อหาครับท่านเปลี่ยนแค่วันที่พอนะเนี่ยแล้วก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปจ้าไม่มีอะไรต้องกังวลนะครับท่านผู้ชมส่วนม็อบคปทนัดคนผูกรองเท้าเชือกรองเท้าอะไรประมาณนี้โอ้ยมึงไปตกลงกันเรื่องฟันปลอมในม็อบมึงให้ได้ซะก่อนดีกว่าหรือเปล่านะไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมเห็นได้ข่าวว่ามีปัญหาคาราคาซังเรื่องฟันปลอมคนแก่ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่ครับท่านแต่ที่แน่ๆสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพขณะนี้กำลังรับฟังข่าวจากที่ไหนขอให้ท่านอยู่ดีมีสุขหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สักเล็กน้อยถึงปานกลางจะดีอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน